สำหรับพิธีสวดมนต์ข้ามปีของวัดป้อมวิเชียรโชติการาม พระอารามหลวง ได้เริ่มสวดกันตั้งแต่เวลา ยี่สิบ นาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยตั้งแต่หัวค่ำนะคะ ก็มีพุทธศาสนิกชน นุ่งขาวห่มขาว เดินทางไปรอร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากค่ะ โดยที่นี่ได้จัดพิธีกันที่ใต้พระอุโบสถหลังใหม่ โดยมีนายทวีหาญไกรวิไลเป็นประธานในพิธีค่ะ ทั้งนี้นะคะ ภายในพิธีทางวัดป้อมได้เตรียมผ้ายันมงคล เพื่อให้พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมพิธี ได้คลุมศีรษะระหว่างสวดมนต์ข้ามปีค่ะ เพื่อความสวัสดีมงคลในการดำรงชีวิตตลอดทั้งปี ทั้งนี้นะคะ ในพิธีได้มีการสวดบูชานพเคราะห์ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นการสวดเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดี ความทุกข์ความโศก โรคภัยต่างๆให้พ้นจากตนเองค่ะนอกจากนั้นนะคะ จึงเป็นการสวดมนต์ข้ามปีเสริมมงคลชีวิต เติมพลังจิตรับปีใหม่ และหลังจากที่สวดมนต์เสร็จก็มีการประพรมน้ำมนต์ให้กับผู้ที่มาสวดมนต์ด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย มหาชัยเคเบิลทีวี จ่ายเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน ได้ทั้งเน็ต ได้ทั้งเคเบิลทีวี พร้อมทีมงานดูแลตลอดการใช้งาน